สวัสดีครับ อ้ายน้องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคือเก่าครับ บ่าวศักดิ์พาเพลินเนาะครับเนาะ มื้อนี้พามาเลาะสวนมะเขือนะครับเนาะ อยู่ที่บ้านโคกเหล่าเหนือ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยเนาะครับเนาะ ตำบลบัวโฮมเนาะครับเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเกษตรเกี่ยวกับมะเขือครับ สวนมะเขือ พาเลาะเบิ่งเด้อครับเด้อ ป๊าด สวยงามอีหลี นี่มะเขือเพิ่นดกเด้ครับ สวนคุณพ่อเพิ่นนี่อยู่บ้านโคกเหล่าเหนือเนาะครับเนาะ อุ้ย สวยงามตามธรรมชาติ เพิ่นเฮ็ดวิถีเกษตรพอเพียงเนาะครับเนาะ เพิ่นใส่ระบบสปริงเกอร์หมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ หน่วยกะดกดกบักเขือเพิ่น เนี่ยครับ นี่เนาะครับเนาะ พามาชมสวนเพิ่น เนี่ย อยู่ที่โคกเหล่าเหนือเนาะครับเนาะ อยู่อำเภอเชียงคาน ตำบลบัวโฮมเนาะครับเนาะ คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับสวนมะเขือนะครับ มะเขือเปราะเรานะครับ มะเขือเปราะเนาะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอเชียงคานเนาะครับเนาะ พี่น้องป้องปาย โอ้ย เพิ่นปลูกบักใหญ่เลยครับ สวนนี่ เนื้อที่ก็ประมาณไร่กว่าได้อยู่ ติดกับริมโขงเลยครับ ติดกับริมโขงนะครับ สวนของคุณพ่อติดกับริมโขงนะครับเนาะ โอ้ย อย่างงาม ดกได้ครับ ดกได้ครับ พี่น้องป้องปาย โอ้ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ มะเขือเปราะได้ครับ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ อุ้ย สวยงาม เพิ่นเฮ็ดได้อย่างดีเด้อครับเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา มาเยี่ยมชมสวนเพิ่นก็ได้ครับ เพิ่นปลูกขายเนาะครับเนาะ เป็นเกษตรกรเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นไร่เลยครับเนี่ย ที่เป็นไร่เลย เกือบไร่เลยครับ ติดทางพร้อม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากมาชมสวนเพิ่นก็ได้เด้อครับเด้อ เพิ่น อุ้ย อย่างงามครับมะเขือ พี่น้องเอ้ย งามแฮงขนาดบ่าวศักดิ์ยัง โอ้ ติดถนนดำเลยครับ ติดถนนดำ มะเขือของเพิ่นนี่ โอ้ สวยงาม เนื้อที่เป็นไร่เลยครับ มะเขือ มะเขือเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ สวนมะเขือเปราะ นี่ครับ ป๊าด ดก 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 กำลังดกเนาะครับเนาะ เพิ่นใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งเด้อครับ เบิ่งหน่วย เพิ่นกำลังอันนี้ กำลังติดดอก ติดหยังเนาะครับเนาะ กำลังผลิดอกเนาะครับเนาะ กำลังผลิดอก อยู่ที่อำเภอเชียงคาน ตำบลบัวโฮมเนาะครับเนาะ โอ้ มาเลาะเยี่ยมชมเบิ่งสวนเด้อครับเด้อ บ่าวศักดิ์สิพา ป๊าด เพิ่นใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์เด้อครับ สปริงเกอร์ครับ น้ำโขง เนี่ยครับ ติดกับน้ำโขง นี่ครับ ติดกับริมโขงเนาะครับเนาะ ป๊าด สวยงามอีหลี สวนมะเขือเปราะพี่น้องป้องปาย เนี่ยครับ ปู๊ด เพิ่นเฮ็ดส่งออกเนาะครับเนาะ เนี่ย มะเขือเปราะ ป๊าด อลังการ เพิ่นปลูก โอ้ ปลูกได้โดนเติบเนาะครับเนาะ สวนเพิ่นนี่ติดถนนทางดำเลยครับ เยี่ยมชมสวน ป๊าด เยอะ ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์เนาะครับเนาะ เนี่ย ป๊าด คักขนาด คักขนาด พี่น้องป้องปาย เบิ่งบักเขือเพิ่นครับ นี่ กำลังออกหน่วย ตัวเก็บแล้วก็มี กำลังออกดอกก็มีเนาะครับเนาะ สวนบักม่วง สวนมะเขือเพิ่นเนาะครับเนาะ สุดยอดแฮงอีหลี เลาะไปครับ เลาะจนเมื่อยเนาะครับเนาะ เลาะไปครับ โอ้ ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ โอ้ เพิ่นใส่ อันนี้ปลอดสารพิษเด้อครับเด้อ มะเขือปลอดสารพิษนะครับเนาะ เป็นสวนมะเขือปลอดสารพิษ โอ้ เพิ่นยอมรับว่าใส่ระบบสปริงเกอร์บักอย่างดีเลยเนาะครับเนาะ พี่น้องป้องปาย สปริงเกอร์ โอ้ เลาะไป เลาะไปพี่น้อง เลาะไปนะครับเด้อ วิถี นี่แหละครับ วิถีเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ เพิ่นบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะ พออยู่พอกิน ส่ำนี้ก็ส่งออก บ่ต้องไป ส่ำนี้ก็บ่ต้องไปรับจ้างรับบายอยู่ที่ กทม. ล่ะครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดครับ บักอย่างงามเลยครับ เบิ่ง พุ้น ป๊าด สุดยอดแฮงครับ บ่ต้องไป กทม. ดอกครับพี่น้อง ขนาดนี้ เบิ่งครับ เลาะไป บ่าวศักดิ์พาเลาะนะครับเนาะ สวนเนาะครับเนาะ พี่น้อง วิถีชีวิตมะเขือเปราะเนาะครับเนาะ อยู่ที่ตำบลบุโฮมเนาะครับเนาะ อำเภอเชียงคานของเฮานี่แหละครับ โอ้ สวยงามแฮงอีหลี เลาะไปครับ เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ เนื้อที่ประมาณเกือบไร่หนึ่งครับ เกือบไร่หนึ่ง เนื้อที่นี่ เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ว่าซั่น เพิ่น อู้ เพิ่นเก็บส่งขายออก เบิ่งแต่สวน สวนกับบรรยากาศดีดี พี่น้องป้องปายเอ้ย รถติด ติดทางดำเลยครับ นะครับเนาะ โอ้ สวยงามแฮง วิวกับริมฝั่งโขงอีกเนาะครับเนาะ ชมสวนอยู่ริมฝั่งโขงอีก โอ้ สุดยอดแฮงครับ พี่น้องป้องปาย นี่นะครับ เป็นว่าวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะ ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ น้ำก็มาจากน้ำโขงเนาะครับเนาะ เบิ่ง โอ้ เนื้อที่เป็นไร่เลย เนื้อที่เป็นไร่ เกือบไร่หนึ่งเนาะ โอ้ สุดยอดแฮงอีหลี มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ เอาไปตำน้ำพริกกะแซ่บ เอาไปผัดกะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> มะเขือเปราะ โอ้ย รับชมกับบรรยากาศ พร้อมกับหุบเขาเนาะครับเนาะ บ่อย่างงามเลยเนาะครับเนาะ พี่น้องป้องปาย ป๊าด คักกะดอกกะเดี้ย ไป เดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิพาเลาะไปเบิ่งอีกทางพุ้น เบิ่งครับ มะเขือเปราะพี่น้อง สวนมะเขือเปราะ ไว้ถ้าตำน้ำพริก เอ้ย ยังแซ่บแหละพี่น้องเลย นี่แหละครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับ ปลอดสารนะครับ ปลอดสาร ปลอดสาร อินทรีย์เนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เนาะครับเนาะ พี่น้อง โอ้ เลาะไป เลาะไป ป๊าด สุดยอดขนาดเลยอะ เลาะ เลาะไปเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ดอกมันก็มีครับ กำลังดอกเนาะครับเนาะ ดอกเนาะครับเนาะ สวยงามแฮงขนาดเลย ดอกก็มี ป๊าด เลาะไปทางพี้เด้อ เลาะทางนี้ดีกว่าครับ ไปพุ่นอีก แพนไปพุ่น โอ้ คักขนาดเลย ป๊าด น้ำเพิ่นพุ่นครับ รถไถน้อยก็มี เนี่ย โอ้ สวนเฮ็ดได้ดีขนาดเลยครับ พี่น้อง ป๊าด นี่เด้อครับ ถ้าแวะไปผ่านไปผ่านมา มาเยี่ยมชมสวนเพิ่นได้เด้อครับเด้อ อยู่ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยเฮาเนาะครับเนาะ ตำบลบัวโฮมเด้อครับเด้อ ระบบน้ำสปริงเกอร์บ่ยังดีครับ พู้น สุดพุ้นแล้วครับ พู้น สวนเพิ่นสุดพุ้นแล้วครับ โอ้ย อย่างงามเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับ ยังสวนเพิ่นเป็นไร่เนาะครับเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับเด้อ พี่น้องป้องปายพาเลาะเมืองสวนมะเขือเปราะพี่น้องเอ้ย อลังการงานสร้างดี ระบบน้ำสปริงเกอร์ดูดน้ำโขงมาเลยครับพี่น้องเอ้ย ยังดี นี่เนาะครับเนาะ บ่าวศักดิ์พามาเมือง โอ้ย ย่างจนเมื่อย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวัง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ ปังๆ เนาะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ มักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ช่องบ่าวศักดิ์พาเพลิน ถ้ามักอยากให้น้องซาลาบ่าวศักดิ์พาเพลินพาไปเมืองอีหยังกะได้ในอำเภอเชียงคานเนาะครับเนาะ อันนี้พาชมสวนมะเขือเปราะนะครับเนาะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวัง เฮงๆ ปังๆ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ สวัสดีครับ